It's been a little bit lonely these days. Keep coming by slowly. It's
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบินเถาหยวนประเทศไต้หวันนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาซื้อตั๋วเข้าเมืองกันก่อนค่ะ ปามไปลงที่ไทเป Main Station นะคะ หน้าตาก็จะเป็นเหรียญแบบนี้นะคะ เหมือน เอ็ม อาร์ ที บ้านเราเลย นั่ง เอ็ม อาร์ ที จากสถานีเถาหยวนไปไทเป Main Station ประมาณ ห้าสิบ นาทีนะคะ มีทั้ง Express หรือว่า Commuter ที่จะจอดทุกป้ายนะคะ แต่ว่าเวลาก็จะต่างกันไม่มาก ทุกคนก็เลือกเอาได้เลยค่ะ นี่เป็นครั้งแรกที่ปามมาไต้หวันเลยค่ะ ตื่นเต้นมากๆ ถึงไทเป Main Station แล้วค่ะ เป็นสถานีใต้ดินที่ใหญ่มากๆเลยนะคะทุกคน
ทุกคนดูสิคะ อันนี้ที่ไทเป Main Station นะ มันมีตู้กดซิมอะ ดีแท็กทุกคน ใช่คะ
ที่ไต้หวันคล้ายๆญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะ คือเขาอาจจะมีตู้กดตุ๊กตาอยู่ทุกที่เลยค่ะ มีกาชาปองด้วยค่ะ ปามตัดสินใจเรียก Uber นะคะ เพราะว่าข้างนอกอะฝนตกหนักมากๆ
อันนี้เรากำลังจะเดินไป ขึ้น Uber กันนะคะ เพราะว่าฝนตก แล้วก็โรงแรมก็แบบไม่ได้อยู่ใกล้ขนาดนั้นด้วยค่ะ
เนี่ยค่ะทุกคนดูสิ มีกาชาปองแบบเยอะมากๆ คือถ้าเกิดใครชอบกดกาชาปองก็คือมากดที่นี่ได้เลยค่ะ
นี่นะคะเราเดินออกมาเรียก Uber นะคะ ตรงทางนู้นจะเป็นแท็กซี่ค่ะ อืม ถึงห้องพักแล้วค่ะ ห้องเล็กๆ เป็นโรงแรมที่ประหลาดมาก เข้ามาก็เจอเตียง ตรงนั้นก็จะเป็นมุมโต๊ะ แล้วก็ห้องน้ำ โอเค อันนี้ก็จะเป็นมุมอ่างล้างหน้า ก็มีพวกสบู่แชมพูยาสระผมนู่นนี่มีไดร์ผ้าขนหนู อันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะคะ เป็น shower
ที่นี่ข้างนอกเป็นแบบอะไรประหลาดมาก เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูอีกที เนี่ยค่ะทุกคนข้างนอกเขาก็จะเป็นแนวเหมือนแบบ industrial ปูนเปลือยอะไรพวกเนี้ยเนาะ ดูคล้ายๆเหมือนแบบเอออยู่ในโรงงานอะก็แบบประหลาดดี ที่นี่ก็คือกว้างนะคะ คือใหญ่มากแล้วก็สะอาด ตรงนี้เป็นส่วนล็อบบี้นะคะ เนี่ยค่ะทุกคนปามชอบมุมนี้มากๆ มันจะเป็นมีแบบมีร้านกาแฟก็มีที่ให้แบบเออนั่งเล่นเนาะ ส่วนด้านขวามือสุดทางเดินนั้นจะเป็นบาร์นะคะ มีชั้นหนังสือตรงเนี้ยมันแบบเออสวยมาก mood ดีมากๆ แล้วก็อาหารเช้าต้องเดินออกไปทานที่ตึกข้างๆค่ะ อืมอยู่ติดกันเลย มาถึงไต้หวันก็มื้อแรกก็ต้องมากินหม่าล่าฮอตพอตนะคะ ร้านใหญ่มากๆทุกคน เขามีของให้เราเลือกแบบเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็ราคาก็ไม่ได้แพงด้วยนะ มีเครื่องดื่มให้เลือกเยอะมากๆเลยค่ะ เลือกไม่ถูกเลย ส่วนนี้ก็เป็นมุมเส้นนะคะ มีเส้นเยอะแยะเลย แล้วก็มีเส้นมาม่าของไทยด้วยนะคะ สารพัดลูกชิ้น อาหารทะเล เห็ดผักอะไรใดๆนะคะ คือเยอะมากๆ ส่วนมุมนี้ก็เป็นมุมขนมหวานนะคะ พวกเค้ก พุดดิ้ง น่ากินไปหมดเลยค่ะ หรือใครชอบผลไม้เขาก็มีผลไม้ให้เลือกเยอะมากๆเลยค่ะ มีโซนเบียร์ด้วยนะคะทุกคน คือถ้าเกิดว่าใครชอบดื่มเบียร์นี่ก็คือจัดหนักจัดเต็มได้เลย อันนี้ก็เป็นมุมน้ำจิ้มค่ะไอติมก็คือน่ากินทุกรสเลยค่ะ กะว่าเดี๋ยวพอกินอิ่มแล้วก็จะต้องมากินของหวานแน่ๆ ขอตัวไปกินก่อนนะคะนี่นะคะบัตรเติมเงิน เอ็ม อาร์ ที ที่ปามอยากได้ มันจะเป็นพวงกุญแจด้วยอ่ะ โคตรจะน่ารัก หน้าเหมือนแมวที่บ้านเลยอ่ะสวัสดีเช้าวันที่สองค่ะ เรากำลังจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่ได้มิชลินกันค่ะ
快来试试你的手气吧！
ซอยแถวเนี้ยมูดดีมากๆทุกคน จะมีพวกร้านกาแฟชิคๆอยู่เต็มไปหมดเลยอะนี่นะคะเราเดินผ่านซีเหมือนกราฟฟิตี้ street นะคะ เขาก็จะมีพวกงานกราฟฟิตี้แบบเต็มสองข้างทางเลยอะ แล้วมันก็สวยมากๆ แถวเนี้ยถ่ายรูปสวยมากๆค่ะทุกคน รับรองว่าได้รูปเยอะแน่ๆค่ะ ถึงร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อแล้วร้านนี้ปามก็ตาม Google มานะคะ ไม่แน่ใจว่าร้านชื่ออะไรด้วย เพราะว่าอ่านไม่ออก มาถึงก็กดบัตรคิวที่หน้าร้านนะคะ นี่ใกล้จะถึงคิวแล้วค่ะ อีกสองคิว เขามีเมนูภาษาอังกฤษให้ด้วยนะคะ แต่ว่าเราอะก็ต้องมาติ๊กในใบที่มีแต่ภาษาจีนอีกทีนึงอยู่ดีอะปามก็เลยนับบรรทัดเอานะคะ แล้วก็ดูราคาว่ามันตรงกันไหม ได้แล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่สั่ง น้ำซุปหอมอร่อยค่ะ แต่ปามว่าจืดไปนิดนึงอะคือปามเป็นพวกชอบกินแซ่บอะค่ะ ถ้าเกิดใครมาก็มาลองกินกันได้นะคะ พอกินเสร็จแล้วเราก็มาเดินเล่นต่อที่ The Red House นะคะ เป็นที่ที่ทุกคนต้องมาถ่ายรูปที่นี่นะคะ มันสวยมากๆทุกคน The Red House นะคะ เป็นสถาปัตยกรรมสไตล์ยุโรปนะคะ ทรงแปดเหลี่ยม ด้านในก็จะมีนิทรรศการที่บอกเล่าเรื่องราวของตึกนี้นะคะ แล้วก็จะมีพวกคาเฟ่ งานศิลปะ พวกบูธขายของดีไซน์ต่างๆ น่ารักค่ะ แต่ว่าวันที่ปามไปอ่ะก็คือข้างนอกอะฝนตก คนก็เลยเข้ามาหลบฝนอยู่ข้างในกันเยอะมากๆ เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันนะคะ ด้านบนก็จะเป็นพวกจัดแสดงนิทรรศการอะไรต่างๆนะคะ ถ้าใครชอบงานศิลป์ก็เข้ามาดูที่นี่กันได้ค่ะ พอเดินออกจากตึกแดงมานะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นย่านซีเหมินสตรีทนะคะ เดี๋ยวเราจะข้ามฝั่งไปถนนสายรุ้งกันนะคะ Rainbow Six นะคะ หรือว่าถนนสายรุ้งหมายเลขหก ถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นสัญลักษณ์ของกลุ่ม แอล จี บี ที นะคะ แล้วตอนนี้ก็คือกลายมาเป็นจุดถ่ายรูปสุดฮิตนะคะ คือใครมาเนี่ยก็ต้องมาถ่ายรูปกับถนนสายรุ้งเส้นนี้นะ ของจริงก็คือคนเยอะแบบเยอะไม่ไหว คือทุกคนต้องรอจังหวะดีๆ ตอนที่แบบไม่มีคนอะ เติมเงินใส่บัตรน้องแมวกันค่ะ เติมไม่ยากนะคะ มีภาษาไทยด้วยค่ะ
กำลังดำเนิน เติมเงินสำเร็จ กรุณารับบัตรคืน
ใช่ น่าจะเป็นน้ำเชื่อม นี่ค่ะ กาแฟฟิกกาฟิกาคาเฟ่ไม่มีที่นั่งปาก็เลยซื้อเป็นแบบ take away นะ แก้วเขาน่ารักมาก แต่ว่ารสชาติก็คือ เอ่อ ถ้าใครชอบกาแฟเข้มๆก็ อันนี้เหมือนจืดมาก เหมือนกินนมที่มีกลิ่นกาแฟนิดหน่อย แต่ถ้าใครชอบกาแฟอ่อนๆก็น่าจะมาลองดูนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปดู Exhibition Moon Bus กันนะคะ อยู่แถวๆตึกไทเป วันโอวันค่ะ จิมมี่มูนบัสนะคะ เป็นนิทรรศการจากหนังสือเรื่อง When the Moon Forgot นะคะ ของคุณจิมมี่เหลียวนะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กผู้ชายคนหนึ่งกับพระจันทร์ที่ตกลงมาจากท้องฟ้านะคะ ภายในรถบัสก็น่ารักมากๆเลยค่ะ มีพี่หมีเป็นคนขับรถบัสนะ เป็นรถบัสจริงๆเลยอะแล้วเขาก็เอามาตกแต่งตามเรื่องราวในหนังสือ คือแบบน่ารักสุดๆไปเลยอะค่ะ พอเดินเข้ามาด้านในสุดนะคะ ก็จะเป็นห้องกระจกที่ตกแต่งไปด้วยภาพประกอบจากในหนังสือนะคะ ซึ่งห้องเนี้ยเขาจัดไว้แบบน่ารักมากๆทุกคน พอแบบมองขึ้นไปด้านบนนะคะ ก็จะเห็นพระจันทร์ที่กำลังยิ้มแป้นอยู่เลยค่ะ ห้องนี้นะคะถ่ายรูปสวยมากๆทุกคน ของจริงก็คือน่ารักกว่าที่ปามถ่ายหลายเท่ามากนะคะ ถ้าใครมาไต้หวันก็ลองแวะมานะคะ
ขอกินแบบ นี่นะคะปามซื้อชามาแล้วของปามเป็น tropical fruit tea นะคะ รสชาติเหมือนไอ้นี่เลยอะเหมือนปีโป้ก็สดชื่นดีเย็นๆแปดสิบ แปดสิบบาท อันนี้ก็คือทีรามิสุครีมโบเล่นะคะ อันนี้อร่อยเลยชาจะแบบเข้มๆหอมๆ แล้วก็มีครีมอยู่ด้านบน อันนี้ผ่าน เหมือนปีโป้ปั่น อากาศที่เนี่ยค่ะ มันจะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนตก ฝนตกแป๊บนึงแล้วก็แดดออก แล้วก็ฝนตกแล้วก็แดดออกแบบนี้สลับกัน ถ้าทุกคนมาก็อย่าลืมพกร่มมาด้วยนะคะ เฮ้ยดองกี้ใหญ่เหมือนกันนะ ไปดูดองกี้ดีกว่า คึกคักไม่ไหว อารมณ์คล้ายๆ คล้ายๆฮงแด
นี่นะคะร้านอาหารเกาหลีที่เรา plan ว่าจะมากินกัน แต่ว่ามันปิดทุกคน อย่าลืมเช็คเวลากันดีๆนะ ปังก็เลยมากินนี่แทนค่ะบะหมี่อาจง คนต่อแถวเยอะเลยค่ะ แต่ว่ารอคิวไม่นานค่ะ
เออ มันไม่นานหรอก
ราคาตามป้ายเลยนะคะ ถ้วยใหญ่ เจ็ดสิบห้า ถ้วยเล็ก หกสิบ ดอลลาร์ไต้หวัน ซื้อเสร็จแล้วก็มานั่งกินหน้าร้านนะคะ เขาจะมีเก้าอี้พลาสติกไว้ให้เรานั่งค่ะ แต่ว่าไม่มีโต๊ะนะ นี่ค่ะได้มาแล้ว หน้าตาน่ากินมาก เดี๋ยวมาลองชิมกันค่ะ มันอร่อยมากทุกคน มันจะคล้ายๆกระเพาะปลาบ้านเรา กินเสร็จแล้วก็มาชาไข่มุกต่อ คือปาล์มกับแฟนชอบคีบตุ๊กตามากค่ะ เพราะงั้นกิจกรรมหลังกินอาหารเสร็จก็คือคีบตุ๊กตาค่ะสวัสดีเช้าวันที่สามนะคะ เช้านี้อากาศดีมากๆ เดี๋ยวเรากำลังจะไปเมืองจีหลงกันค่ะ เราก็มาขึ้นที่สถานีนี้นะคะ ซีเหมิน station การเดินทางก็ไม่ยากนะคะ เราก็นั่งรถไฟไปที่ไทเป Main Station ก่อน แล้วก็ซื้อตั๋วไปจีหลงที่นั่นได้เลยค่ะ นั่งรถไฟไปประมาณ สี่สิบห้า นาทีก็ถึงแล้วนี่นะคะ ปามขึ้นมาบนรถไฟแล้วนะคะ ตั๋วหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ราคา สี่สิบเอ็ด ดอลลาร์ไต้หวัน
It's been a little bit lonely these days.
ว้าวอันนี้นะคะ เราถึงที่สถานีที่จีหลงแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเราจะนั่งบัสเหรอ นั่งบัสไป หมู่บ้านชาวประมงที่เป็นสีๆนะคะ ตรงนี้น่ารักมากเลยอะมันมีแบบว่าโคมสีชมพูด้วยอะน่ารัก ไปข้ามค่ะ
ท่าเรือเจิ้งปิงหรือหมู่บ้านชาวประมงเจิ้งปิงนะคะ เป็นหมู่บ้านหลากสีสันนะคะ อยู่ที่เมืองจีหลงนะ สร้างโดยคนญี่ปุ่นสมัยที่ญี่ปุ่นยึดครองไต้หวันนะคะ เป็นท่าเรือที่ใหญ่ที่สุดในไต้หวันเลย ทำให้ยุคแรกๆอ่ะ เมืองเนี้ยเจริญรุ่งเรืองมาก ถ้าทุกคนมาไต้หวันปามอยากให้ลองมาที่นี่กันดูนะคะ คือเราสามารถไปเช้าเย็นกลับได้เลย แล้วก็คือมันถ่ายรูปสวยแล้วก็มูดดีมากๆ เมืองนี้น่ารักมากค่ะ ปามได้ร้านกาแฟแล้วค่ะ พอดีมันเข้ามาถามดูแล้วเขามีที่นั่งพอดี คนก็เยอะอยู่นะคะ ร้านนี้น่ารักมากๆนะคะ แล้วก็พนักงานกับเจ้าของร้านเขาก็นิสัยดีมากๆ มุมประตูกระจกบานใหญ่หน้าร้าน น่ารักมากๆเลยค่ะทุกคน พอถ่ายออกไปข้างนอกใช่ไหมก็จะเห็นวิวท่าเรือด้วยค่ะ ร้านนี้น่ารักมากๆนะคะ แล้วก็พนักงานกับเจ้าของร้านเขาก็นิสัยดีมากๆ พอทานเสร็จแล้วก็ค่อยมาจ่ายเงินตรงนี้นะคะ
หรือว่ามันก็คือต้องเดินไปเดินมาอยู่แถวๆเนี้ยไอ้ที่คนเยอะๆอะ สวัสดีครับร้อนหรือเปล่าเรา ร้อนหรือเปล่า สวัสดีครับ หลับ หลับ
หมู่บ้านแมวโหต้งนะคะ ที่เนี่ยเมื่อก่อนอ่ะเคยเป็นเหมืองถ่านหินค่ะ แต่พอเขาเลิกกิจการไปแล้วอ่ะ รัฐบาลก็มาพัฒนาทำให้ที่เนี่ยเป็นหมู่บ้านแมวที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่ารักมากๆ แล้วก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งคนไต้หวันเองแล้วก็ชาวต่างชาติได้แบบเยอะมากๆนะคะ เดี๋ยวเราแวะกินข้าวก่อนนะคะ ยังไม่ได้กินอะไรเลยหิวมาก ข้างในร้านน่ารักมากๆค่ะ แต่ว่าก็เป็นร้านเล็กๆนะ แต่ว่าร้านเนี้ยไม่ค่อยมีแมวเลยอะทุกคนเสียใจ ชาที่ปามสั่งมาแล้วค่ะ จำไม่ได้ว่าสั่งอะไรแต่ว่าน่าจะเป็นชา black tea ชาดำอะไรพวกเนี้ย ส่วนของคุณแฟนสั่งเป็น signature ของเขานะคะ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวแบบไต้หวันค่ะ ไม่ได้ถึงกับไม่อร่อยนะ แต่แค่มันจืดไปหน่อย เดินออกมาก็เจอน้องแมวเลย ที่นี่มีแมวเยอะมากๆนะคะ แล้วแต่ละตัวก็เป็นมิตรมากๆด้วยค่ะ
มีปลอกคอด้วยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นคาเฟ่แมวเยอะแยะเลย เราอยากจะนั่งร้านไหนเราก็เลือกได้เลยค่ะ นอน แล้วค่ะ ตอนนี้เรากลับมาที่ไทเป Main Station แล้วนะคะ เรากำลังหาตู้ล็อกเกอร์ฝากกระเป๋าเพราะว่า flight เราอยู่ตอนกลางคืนเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวก่อน
เราหาที่ฝากกระเป๋าได้แล้วนะคะ กำลังนั่ง Uber ไปร้านกาแฟก่อนนะ วันนี้วันสุดท้ายอากาศดีมากเลยอะทุกคน ดีที่สุดเลย ไม่ได้ร้อนมากแล้วก็ฝนไม่ตก เรามาร้าน Simple Kaffa Cafe นะคะ เป็นร้านกาแฟที่ดังมากๆที่ไต้หวันนะคะ คนเยอะมากค่ะ มาถึงก็ต้องมารับบัตรคิวก่อนนะ
Uh, get a one whiskey latte cold and uh, one uh, brown sugar latte and uh, one uh, matcha roll.
Uh, sorry, we don't have matcha roll. It's sold out. Only have castella cake and tiramisu available.
Oh, เอานะ
เชียร์ไม่สุด
Tiramisu. I yeah, I uh one tiramisu.
Okay.
ภายในร้านค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ มีที่นั่งเยอะเลย นอกจากกาแฟแล้วเขาก็ยังมีเป็นพวกบรันช์แล้วก็ขนมเค้กด้วยนะคะ นี่นะคะกาแฟที่ปาล์มสั่งของปาล์มเป็น brown sugar นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นทีรามิสุ แล้วก็ของแฟนเป็นวิสกี้ลาเต้ค่ะ จะออกแบบมีกลิ่นของวิสกี้อะค่ะ ผสมกับความหอมๆของกาแฟอะ เอออร่อยอะ ส่วนทีรามิสุก็อร่อยนะ เจ้าของร้านที่เนี่ยเขาเป็นแชมป์บาริสต้าโลกปี สองพันสิบหก นะคะ แล้วเขาก็ยังได้รับรางวัลอีกเยอะแยะเลยค่ะ ถ้าใครเป็นสายกาแฟก็ต้องมาลองกินกาแฟที่นี่ดูนะคะ จากร้านกาแฟนะคะ เดินมาอีกนิดนึงก็จะถึง Creative Park แล้วค่ะ ที่นี่น่ารักมากๆเลยค่ะทุกคน ถ้าใครชอบถ่ายรูปอะที่เนี่ยได้รูปเยอะแน่นอน
오늘 밤 나와 do it do it you 심장이 쿵 떠
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูอันนี้ก่อนนิดนึงนะคะ คืออะไรไม่รู้ นี่นะคะที่นี่ก็จะมีแบบ
만
ลานๆมีเป็นลานๆมีเป็นแบบ exhibition
유난히 우리 비추 고 있잖아.
อะไรอย่างนี้ วันนี้เป็นวันธรรมดามั้งคะ คนก็เลยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูอันนี้กัน
달콤한 그 입술로 부드럽게 나와 do it do it you I'm fall in love. 이 순간 모든 것이 멈췄으면 우리 둘만 Oh baby you are my shining star. 그대만 보여요. 그대만 들려요. Baby you are my everything. 그대만 느껴요.
จริงจัง
다시 one two three four five 눈은 뜨 마요. 그대 달콤함 내게 두주 그대만 보여요. 그대만 들려요.
นี่ค่ะทุกคนเจอ Exhibition จุนจิอิโต้ เดี๋ยวเราจะลองซื้อ ticket เข้าไปดูกัน
다시 one, two, three, four, five 눈을 뜨지
ที่นี่เขาไม่ให้ถ่ายรูปข้างในนะคะ แต่เข้าไปข้างในก็จะเป็นแนวเหมือนแบบคล้ายๆบ้านผีสิงอะทุกคน สนุกมาก ที่ไทยก็น่าจะกำลังมีอยู่นะคะ
콩닥거리는 내 심장도 입 맞추고 싶은
แวะมากินก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วค่ะ ร้านนี้อร่อยดีอ่ะ ปั๊มชอบ ตอนแรกมันจะจืดๆใช่ไหม แต่พอใส่น้ำมันพริกของเขาไปแล้วอร่อยเลย นี่เป็น Pop Up Store Chainsaw Man นะคะ มีใครเป็นแฟนอนิเมะเรื่องนี้บ้าง
พันสอง
มาแวะคาเฟ่อีกแล้วค่ะ เพราะว่าเวลายังเหลือเราก็ไม่รู้จะทำอะไรดี คาเฟ่เนี้ยน่ารักมากค่ะทุกคน กาแฟอร่อยด้วยค่ะ แล้วก็พนักงานน่ารักมากๆ เดินจากร้านคาเฟ่ออกมาไม่ไกลมากนะคะ เราก็จะถึงจงซานนะคะ เป็นย่านวัยรุ่นชิคๆที่ฮิตมากๆในไต้หวันนะคะ มีร้านน่ารักน่ารัก มีของแบบดีไซน์เก๋ๆให้ช้อปปิ้งเยอะไปหมดเลยค่ะ
ไอ้ดอกเหลืองๆที่เขามาถ่ายรูปกันตรงนี้ ไม่เข้าคาเฟ่แล้วนะไม่ไหวละ
It's been a little bit lonely these days. Keep coming by slowly. It's such a shame.
ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปไต้หวันปากำลังไปสนามบินแล้วค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะที่ดูกันจนจบ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย